เมนูหลังหวยออก <laughs> มาม่า อันนี้เพิ่นซื้อมาเองเด้อค่ะนี่ มาม่ารสเย็นตาโฟ
ต้มยำ
ต้มยำ เบิ่ง ซื้อมาไว้ มาม่าซื้อมาไว้ตั้งหลายรส จักกันอีหยังแน่ หลายอย่างอยู่ในหั่นน่ะ ก็ยังบ่ถูกใจเพิ่นจักอย่างจักแนว ก็ไปซื้อมาใหม่ มาม่า หลังหวยออกก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ ถืกเลขท้าย ยังดีนะ ถืกเลขท้ายสองใบ แต่ว่ามื้อนี้ไปซื้อของแล้ว ซื้อของมา 2,000 เติมน้ำมัน 1,000 แล้วก็เปย์ผู้ชายคนนี้ไป 1,000 หมดพอดี อันนี้ก็มาม่าคือกันค่ะ รสหมูสับ เมนูหลังหวยออก ก็สิเป็นประมาณนี้ ขนาดอันนี้เพิ่งวันที่ 2 ไหมคะนี่ อันนี้เพิ่งวันที่ 2 แต่ว่าก็คิดอยากกินนำนั่นล่ะ เพราะว่ามันอร่อย อยากซดฮ้อนๆ โอ้ย อยากซดร้อนๆ เมนูง่ายๆ ทำกินเองที่บ้าน ถูก ประหยัด อร่อย เชื่อว่าเป็นเมนูที่ทุกๆ คนต้องเคยกินแน่นอน แม่นบ่ โอ้ย กระติกน้ำกะฮ้างดอก กดน้ำก็บ่ออก ว่ามันของซ่อมเป็นบ่ คือบ่ซ่อมแน่
ซีลมันฮ้าง ซื้อซีลมาเปลี่ยน แต่ว่ามันมีบ่ ยางขาด
กระติกน้ำก็พังค่ะทุกคน รอเวลา อันนี้ของคุณสามีค่ะ เย็นตาโฟต้มยำ ว่ามันหม้อน้อยหนึ่ง ผลละถ้วยใบบักใหญ่